สวัสดีครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ AI ในฐานะเครื่องมือฉลาดๆที่ช่วยตอบคำถามได้ใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้า AI ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวล่ะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เราจะสร้างทีม AI อัจฉริยะขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนระบบการทำงานแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นระบบอัตโนมัติที่ทรงพลังสุดๆ ได้ยังไง คำถามแรกเลยที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ เอ๊ะ และไอ้เจ้า AI Agent ที่ว่าเนี่ยมันต่างจากแชทบอทที่เราคุ้นเคยกันอยู่ทุกวันนี้ยังไง หรือจริง ๆ แล้วมันก็คือสิ่งเดียวกัน แค่เรียกชื่อให้มันดูหรูขึ้นเท่านั้นเอง คำตอบก็คือไม่ใช่เลยครับ พลังที่แท้จริงของระบบ AI ในยุคนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ AI เก่งๆ แค่ตัวเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มันอยู่ที่การสร้างทีมที่ใช่ครับ คือการเลือกสมาชิกที่มีความสามารถแตกต่างกันมาทำงานร่วมกัน เหมือนกับการสร้าง Dream Team นั่นแหละครับ เอาละครับ ในตอนนี้เราจะไปทำความรู้จักกับสมาชิกทีม AI ของเรากันทีละตำแหน่งเลย ตั้งแต่หน่วยสื่อสารและวิเคราะห์ไปจนถึงหน่วยรับรู้และลงมือทำแล้วก็หน่วยวางแผนและวางกลยุทธ์ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างจริง ๆ ว่าเวลาทีมนี้ทำงานร่วมกันเนี่ย มันจะเจ๋งขนาดไหน โอเคครับ เรามาเริ่มสร้างทีมกันเลย หัวใจสำคัญที่สุดก็คือการจัดคนให้ถูกกับงาน เหมือนเป็นผู้จัดการทีมนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่หน่วยแรกของเรากันก่อนเลย หน่วยสื่อสารและวิเคราะห์ครับ สมาชิกคนแรกเนี่ย เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ GPTs ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า GPTs เนี่ย เปรียบเสมือนนักสื่อสารประจำทีมเลย เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านมากๆ เก่งเรื่องการเข้าใจและสร้างภาษาที่เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละครับ ถือเป็นตัวพื้นฐานที่สำคัญมากๆของทีมเลย หน้าที่หลักๆของ GPTs ในทีมก็คือ การจัดการงานด้านการสื่อสารทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการร่างอีเมล เขียนบทความ สรุปการประชุมที่ยาวเป็นชั่วโมงให้เหลือแต่ใจความสำคัญ หรือแม้แต่การเป็นแชทบอทคอยตอบคำถามลูกค้าในเบื้องต้น เรียกได้ว่าเป็นตัวจักรสำคัญที่ยืดหยุ่นมากๆเลยครับ ต่อมาคือ MoE หรือ Mixture of Experts ครับ ถ้า GPTs เป็นนักสื่อสาร MoE ก็เปรียบเหมือนผู้จัดการทีมที่ฉลาดมากๆครับ เขาจะไม่ทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองนะ แต่จะคอยดูว่างานนี้ใครเก่งที่สุด แล้วก็ส่งต่องานไปให้ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นจัดการทำให้ทั้งระบบทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลย บทบาทของ MoE จะชัดเจนมากครับ ลองนึกภาพระบบที่ต้องจัดการกับอีเมลลูกค้าที่เข้ามาเยอะมากๆ MoE ก็จะทำหน้าที่คอยคัดแยกเลยครับว่า อ๋อ อีเมลฉบับนี้เป็นปัญหาเทคนิคนะ ส่งต่อไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคเลย หรือถ้าฉบับนี้ถามเรื่องการขาย ก็ส่งต่อไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ แบบนี้เป็นต้นครับ และสมาชิกคนสุดท้ายในหน่วยนี้ก็คือ LRM หรือ Large Reasoning Models ครับ นี่คือนักคิดวิเคราะห์ หรือจะเรียกว่าเป็นมันสมองของทีมเลยก็ได้ครับ เขาถูกฝึกมาโดยเฉพาะเลย เพื่อแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆ ที่ต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างมีเหตุมีผล ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการการตัดสินใจที่ซับซ้อน หรือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเจาะลึกเพื่อหาสาเหตุของปัญหาจริง ๆ เนี่ย LRM คือคนที่ต้องเรียกใช้เลยครับ เหมาะมาก ๆ กับการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจ หรือการช่วยแบ่งโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ดูวุ่นวาย ให้กลายเป็นงานย่อย ๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น มาต่อกันที่หน่วยที่ 2 ครับ หน่วยรับรู้และลงมือทำ เริ่มจาก VLM หรือ Vision Language Models ครับ คนนี้คือผู้สังเกตการณ์ตาคมของทีมเลยครับ เป็นคนที่ทำให้ทีมของเรามีดวงตาสามารถมองเห็นแล้วก็ตีความข้อมูลจากภาพหรือวิดีโอ จากนั้นก็เชื่อมโยงข้อมูลนั้นเข้ากับภาษาได้ บทบาทในทางปฏิบัติก็อย่างเช่น การอ่านข้อมูลจากใบแจ้งหนี้ที่เราสแกนเข้ามา แล้วดึงข้อมูลสำคัญๆไปกรอกในระบบบัญชีให้เราโดยอัตโนมัติเลย หรือการใช้กล้องจับภาพสินค้าที่วิ่งอยู่บนสายพานการผลิต แล้วให้ VLM ช่วยตรวจดูว่ามีสินค้าชิ้นไหนที่มีตำหนิหรือเปล่า เป็นการทำงานกับข้อมูลภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ สมาชิกคนต่อมาคือ SLM หรือ Small Language Models ครับ คนนี้เปรียบได้กับหน่วยปฏิบัติการภาคสนาม หรือหน่วยเคลื่อนที่เร็วของทีมเลยครับ เพราะเขาถูกออกแบบมาให้มีขนาดเล็ก แต่ทำงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพ สามารถทำงานบนอุปกรณ์พกพาได้เลย ไม่ต้องต่อคลาวด์ตลอดเวลา จุดเด่นของเขาเลยก็คือความเร็วแล้วก็ความเป็นส่วนตัวครับ เหมาะกับงานที่ต้องตอบสนองแบบทันทีทันใดบนอุปกรณ์ อย่างการสั่งงานด้วยเสียงบนอุปกรณ์ IoT หรือแอปพลิเคชันในมือถือที่สามารถทำงานบางอย่างได้แม้จะอยู่ในโหมดออฟไลน์ก็ตาม ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นมากสำหรับงานที่ไม่ซับซ้อนครับ และนี่คือสมาชิกคนสำคัญที่ทำให้ทีมของเราสมบูรณ์แบบครับ LAM หรือ Large Action Models คือผู้ลงมือทำของทีมครับ ไม่ใช่แค่คิดหรือพูด แต่สามารถลงมือทำได้จริง ๆ ผ่านการเชื่อมต่อกับซอฟต์แวร์และเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อทำงานให้สำเร็จลุล่วง นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดระบบอัตโนมัติแบบครบวงจรอย่างแท้จริง ลองนึกภาพ AI ที่สามารถเข้าไปจองตั๋วเครื่องบินในเว็บไซต์ให้เราได้ จัดตารางนัดหมายลงในปฏิทินให้เราได้ หรือโอนข้อมูลจากแอปพลิเคชันหนึ่งไปยังอีกแอปหนึ่งได้ด้วยตัวเอง LAM คือตัวที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ครับ มาถึงหน่วยสุดท้ายกันแล้วครับ หน่วยวางแผนและกลยุทธ์ เรามาเริ่มต้นกันด้วย HLM หรือ Hierarchical Language Models ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ นี่ก็คือผู้จัดการโปรเจกต์มือฉมังของทีมเลย มีความสามารถพิเศษในการรับเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อน แล้วแตกมันออกมาเป็นแผนงานย่อยๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าเรามีเป้าหมายใหญ่ ๆ เลยคือ เปิดตัวแคมเปญการตลาด HLM จะช่วยซอยเป้าหมายนี้ออกมาเป็นขั้นตอนเลยครับว่า 1. ต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย 2. สร้างคอนเทนต์ 3. ตั้งค่าโฆษณา มันช่วยนำความเป็นระเบียบมาสู่โปรเจกต์ที่ดูวุ่นวายทำให้เหมาะกับงานวางแผนระยะยาวมาก ๆ เลยครับ และสมาชิกคนสุดท้ายของ Dream Team เรา LCM หรือ Large Concept Models ครับ คนนี้คือนักยุทธศาสตร์เชิงแนวคิด ที่มองการไกลครับ ความสามารถของเขาคือการก้าวข้ามแค่ตัวอักษร ไปสู่การทำความเข้าใจแนวคิด หรือคอนเซปต์ที่เป็นนามธรรมทำให้สามารถเชื่อมโยงไอเดียต่างๆ ได้ลึกซึ้งกว่าใคร LCM จะช่วยให้ทีมเข้าใจเบื้องหลังของข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นครับ เช่นการวิเคราะห์ความคิดเห็นของลูกค้าจากหลาย ๆ ประเทศ แม้จะใช้ภาษาต่างกัน แต่ LCM สามารถจับความรู้สึกหรือแก่นกลางที่เหมือนกันได้ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเพื่อมองให้เห็นภาพใหญ่ของตลาด แล้วเสนอกลยุทธ์ออกมาได้ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับสมาชิกทีมทั้งหมดกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เวลาที่พวกเขาต้องทำภารกิจร่วมกันจริง ๆ เนี่ย มันจะออกมาเป็นอย่างไร สมมุติภารกิจคือสร้างรายงานการตลาดอัตโนมัติ ทีมจะทำงานกันแบบนี้ครับ เริ่มจากผู้สังเกตการณ์หรือ VLM เข้าไปวิเคราะห์ภาพแคมเปญของคู่แข่งก่อนเลย จากนั้นข้อมูลจะถูกส่งต่อให้นักวิเคราะห์ หรือ LRM เอาไปประมวลผลร่วมกับเทรนด์ตลาดเพื่อหา insight เด็ด ๆ พอได้ข้อสรุปแล้ว นักสื่อสารหรือ GPT ก็จะนำมาเขียนเป็นรายงานที่เข้าใจง่าย และสุดท้ายผู้ลงมือทำหรือ LAM ก็จะส่งรายงานนี้เข้าระบบ CRM พร้อมกับแจ้งเตือนทีมงานทางอีเมล เป็นการทำงานร่วมกันที่ไร้รอยต่อจริง ๆ ครับ ดังนั้นนะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ การจะสร้างระบบอัตโนมัติที่ทรงพลังได้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ AI ตัวใดตัวหนึ่ง แต่คือการเลือกและผสมผสานผู้เชี่ยวชาญที่เหมาะสมสำหรับแต่ละส่วนของงาน เหมือนกับการมีทีมที่แต่ละคนรู้หน้าที่ของตัวเอง และทำงานร่วมกันได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่คือภาพรวมของการสร้าง Dream Team AI ครับ ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับว่าทีม AI แบบไหนกันนะ ที่จะเข้ามาช่วยให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นได้บ้างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ